จากอนิเมะรักจิ้นจิ้นในโลกของ Gundam สู่การ์ตูนที่ห้ำหั่นทางธุรกิจที่น่ารักและน่าสนใจ และที่สำคัญพวกเขาเป็นเด็ก สวัสดีครับ กับช่วงคุยเล่นหลังชมกับช่อง PlayTime base นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากที่ผมทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ในหัวข้อตัวละครสายวายที่อยู่ในโลกของ Gundam ด้วยเรื่องนี้ที่ผมดูแล้วผมชอบมากเลย ผมก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันต่อ มาช่วยกันคอมเมนต์ มาช่วยกันคุยนะครับในคลิปนี้กับเรื่อง Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury นะครับ ในตอนที่ 8 ที่ชื่อว่า Their Choice หรือทางเลือกของพวกเขานะครับ และด้วยความแรงของเรื่องนี้ ทำเอาของเล่นของสะสมที่เป็นตัวหลักของเรื่องนี้นะครับ ออกมาขายดีกลายเป็นของแรในบัตรดลนะครับ ออกมาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็หมดภายในพริบตานะครับ อย่างที่ผมได้มาเนี่ยก็คือตัว Figure Light Standard suletta mercury นะครับ และอีกตัวก็เป็นกันพลา High Grade 1:144 ในตัวของ Gundam Aerial อันนี้ 2 ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่า rare item กันเลยทีเดียว ซึ่งผมก็ได้มาช่วงวันเกิดของผมพอดีก็รู้สึกว่าโชคดีมากนะครับ ทีนี้เราก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของ ความเข้มข้นของเรื่องนี้ ผมว่ามันเริ่มไต่ระดับขึ้นอีกแบบนึงเลย ผมชักรู้สึกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันก็คือ การที่มิโอเรเน่เนี่ยชอบซูเลต้าในแบบไหนนะครับ มันอาจจะเป็นชอบในเรื่องความรัก หรือการชอบในแบบความเป็นเพื่อน แต่มันก็มีผลมาจากตอนที่ 7 ที่บอกว่า เพราะที่เขาทำไปทั้งหมดเนี่ยเพราะเขาเป็นเจ้าสาวของซูเลต้านะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วก็แอบรักจริงๆนะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นคนที่ใจแข็งก็เลยแบบว่าดูเป็นคนเย็นชานิ่งๆอยู่ในบางครั้งที่ควรจะหึงถ้าชอบจริงๆก็ควรจะหึงแต่ดันไม่หึง นะครับ ผมชอบไอเดียในการออกแบบตอนนี้มากเลยนะครับว่ามันได้มุดของอารมณ์หนังที่สู้กันห้ำหั่นกันในโลกของธุรกิจ ซึ่งมันก็ดูทันสมัยดีนะครับ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยมันคือตัวละครที่ห้ำหั่นกันในโลกธุรกิจเนี่ยมันนั้นเป็นเด็กและแถมเป็นเด็กที่ไม่มีประสบการณ์หรือ ไม่มีความเข้าใจถ่องแท้ในโลกของธุรกิจอย่างแน่นอนนะครับ จะมีตัวตึงในทีมก็คือแค่มิโอเรเน่เท่านั้นเองนะครับที่เชี่ยวชาญทางด้านวิชาการโลกของธุรกิจ แต่ในเรื่องของความเป็นจริงก็ต้องดูกันต่อไปว่ามิโอเรเน่จะแก้เกมได้ขนาดไหนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ได้จับพลัดจับผลูกันมา เพราะว่าความต้องการที่อยากได้ช่วยตัวของซูเลต้าแล้วก็ตัวเอเรียลนะครับ ผมชอบไอเดียนี้มันดูมีความทันสมัยและมันเป็นเราจะเห็นมุมมองของเด็กในการคิดแผนธุรกิจ และจุดขายที่อยู่ในความพื้นฐานที่มัน นะครับมันมีความน่ารักแบบเด็กๆนะและพยายามที่จะสร้างสรรค์ทุกอย่างในโลกธุรกิจของเขาที่เขารู้จักเนี่ยให้มันเป็นในทางบวก แม้ตอนแรกเนี่ยมิโอเรเน่เนี่ยกับเพื่อนอีกคนนึงจะมองว่าขายของเป็นที่เป็นอาวุธกันเลยดีกว่าไหมแต่ก็ถูกคัดค้านกันจนมันกลายเป็นสิ่งของที่เกี่ยวกับเทคนิคการแพทย์ไปได้ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยผมว่ามันลงตัวดีและมันน่ารักในแบบที่มันควรจะเป็นเลย ผมชอบมากเลยครับ และตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นความจิ้น ที่ไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของผู้หญิงกับผู้หญิงสายวายอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ยังมีอย่างชาดิกเซเนรีนะครับที่เริ่มมีบทบาทขึ้นเรื่อยๆ และเหมือนจะเป็นคนที่มีความลับอะไรหลายอย่าง ในเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวละครหญิง หลายๆคนในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเริ่มเปิดมาตั้งแต่ตอนที่ 7 แล้วนะครับ อย่างตอนที่แล้วกับนิกะที่ว่ามันมีการที่พูดอะไรกันและทิ้งท้ายอะไรบางอย่างทำให้น่าคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ หรือสองคนนี้ก็แอบเคยรู้จักกันอยู่ และตัวละครอย่างชาดิกกับมิโอเลเน่เนี่ยเหมือนมี something อะไรบางอย่างหรือเปล่า เหมือนเวลาที่สองคนนี้ได้คุยกันมันเหมือนสองคนนี้รู้จักกันมาอย่างลึกซึ้งมากกว่าการที่เป็นเพื่อนธรรมดานะครับ โดยที่สังเกตจากสีหน้าและท่าทางที่ชาดิกเนี่ยพยายามกลับมาทวงความสัมพันธ์ แต่มิโอเลเน่เนี่ยเหมือนรู้ศักยภาพความเก่งของชาดิกอยู่ และก็จะมีเอ๊ะ มีเผลอใจอยู่ในบางทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมแอบรำพึงในใจแบบอุทานคำว่า เห ในฉากหนึ่งก็คือตอนที่มิโอเลเน่เนี่ยเอาคลิปของด็อกเตอร์คาโดนาโบแห่งสถาบันวิจัยเฮอร์เมดวานาดิสเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ซูเลต้าดันถามว่าคนนี้ใครเหรอคะ ซึ่งถ้าเกิดใครได้ดูตอน prologue เนี่ย ก็จะจำได้ว่าในตัวของซูเลต้าที่เป็นตอนเด็กที่ใช้ชื่อว่าเอริเนี่ยนะครับจะสนิทกับด็อกเตอร์มาก แล้วก็ถึงกับเรียกด็อกเตอร์ว่ายายแก่ โดยที่ด็อกเตอร์เนี่ยไม่โกรธเลยนะครับ แล้วก็เรียกยายแก่มาตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ทำไมเห ทำไมตอนนี้ซูเลต้าถึงกับจำไม่ได้นะครับ หรือว่าซูเลต้าจะไม่ใช่คนคนเดียวกับเอริ อันนี้ก็น่าคิดแล้วนะครับ ผมมีคำถามในใจกับเรื่องนี้นะครับว่า ทำไม Gundam ถึงชื่อเอเรียลแล้วเอเรียลมันก็มาจากคำว่าเอริหรือเปล่า และทำไมซูเลต้าถึงเปลี่ยนชื่อจากเอริมาเป็นซูเลต้าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจและอยากหาคำตอบกับเรื่องนี้ ใครมีข้อสันนิษฐานยังไงบอกกันมาให้ฟังบ้างนะครับ แล้วก็ฉากหนึ่งที่ผมชอบในตอนนี้เลยก็คือการที่พวกของซูเลต้าเนี่ยได้ไปทำ PV ให้กับบริษัทพวกเขานะครับ PV ในที่นี้ก็จะหมายถึงโปรโมทวิดีโอ มันก็แปลกดีนะครับ ด้วยโทนเพลงและถ้อยคำที่ซูเลต้าใช้ในงาน PV เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงเพลง Fly Gundam นะครับที่เป็นเพลงเปิดของ Mobile Suit Gundam 0079 หรือ Mobile Suit Gundam ตัวแรกเมื่อปี 1979 นะครับ ซึ่งหลาย ๆ อย่างของเรื่องนี้มันทำให้ผมรู้สึกถึงเหมือนเขาพยายามจะเชื่อมอะไรหรือเปล่าที่เกี่ยวกับ ภาคนี้และ Gundam ตัวแรกในปี 79 นะครับ และถ้าภาคอื่นมันเป็นมาอย่างนี้ก็บอกกันบ้างนะครับ ผมไม่ได้ดูภาคอื่นมาเลยตั้งแต่ Gundam ตัวแรกจนมาดูอีกทีก็คือ Gundam เอเรียลเนี่ยนะครับ ส่วนภาพที่น้องทำไปเนี่ยผมก็ว่าน่ารักดี แล้วก็มีตอนจบของคลิปที่น้องทำแล้วมันมีเสียงแพะนะครับ ถ้าดูดีๆในคลิปเนี่ยมันจะมีแพะตัวเล็กๆวิ่งอยู่ในฉากด้วยนะฮะซึ่งไอ้แพะตัวเนี้ยผมก็ไปเห็นว่ามันไปอยู่ในห้องที่ทีมของซูเลต้าเนี่ยได้ประชุมแผนกันว่าจะทำ PV นะครับผมก็เลยอ๋อ ไอ้แพะตัวนี้มันก็มีที่มาเหมือนกันนะเพราะที่แรกดูไปเอ๊ะไอ้แพะตัวเนี้ยมันเกี่ยวอะไรด้วยวะอะไรเงี้ยมันจะเป็นแค่มุกตลกหรือเปล่าอ๋อจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องอยู่เหมือนกันนะครับลองไปย้อนดูนะครับ ความชวนจิ้นของสายวายเนี่ยนะครับมันก็ยังมีแทรกซึมต่อเนื่องอย่างตอนที่มิโอเรเน่เนี่ยซ้อนรถจักรยานยนต์มากับซูเลต้านะครับที่แอบมีมุมทำให้ชวนคิดและก็ยิ้มตามไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมชอบมากฉากนี้น่ารักดีนะครับและมีตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยชอบ แล้วก็หมั่นไส้มันแต่แรกแต่ตอนนี้ดันเห็นแววเท่ของมันเกิดขึ้นก็คือตัวของกูเอลเจเติร์กนะครับกูเอลเจเติร์กเนี่ย หลังจากที่ออกจากกลุ่มไฮโซของเขาเนี่ยผมว่าเหมือนเขาได้ข้อคิดอะไรบางอย่างที่ มันอาจจะมาทำให้เขากลายเป็นคนที่มาช่วยเหลือทีมของซูเลต้าและก็มิโอเลเน่ในภายหน้านี้ก็ได้นะตัวละครตัวของเจเติร์กเนี่ยมันทำให้ผมคิดถึงตัวละครแบบพวกอย่างตัวเบจิต้าในดราก้อนบอลหรือตัวของพิโกโลนะครับหรือก็พวกตัวละครอื่นๆอย่างพวกไรเดอร์อื่นๆที่แบบว่าตอนแรกเป็นตัวไม่ดีนะครับแล้วก็ดันกลับตัวมาเป็นคนดีแล้วพอพวกนี้กลับตัวมาเป็นคนดีก็ดันได้บทเด่นซะเลยด้วยนะครับดันได้บทเด่นและเป็นตัวจำเป็นในหลายตอนด้วยนะครับและเป็นตัวจำเป็นที่น่าสนใจเลยนะครับอันนี้จับตาดูตัวเจเติร์กเลยครับ และสุดท้ายของตอนนี้ก็จะทิ้งปมไว้อีกหน่อยกับการที่ห้ำหั่นชิงไหวชิงพริบ ในเชิงธุรกิจแบบเด็กๆนะครับแต่ว่าอีกฝ่ายเหมือนจะไม่เด็กนะครับแต่ฝ่ายของพวกซูเรต้าและมิโอเลเน่เนี่ยเด็กแน่ๆเป็นความคิดเด็กแน่ๆนะครับและกับการเปิดตัวแก๊งพลังหญิงอีกฝ่ายที่เตรียมตัวเนี่ยมาเพื่อแย่งชิงเอเรียลแล้วก็สู้กับซูเรต้าและก็มิโอเลเน่นะครับ จะเป็นยังไงกันเนี่ยก็ไปลุ้นกันนะครับว่า4สาวเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ย จะมีผลยังไงกับตัวของทีมของซูเรต้าและมิโอเลเน่ในตอนที่9ที่เราจะได้ดูกันนะครับก็คือตอนที่ชื่อว่า If I Could Take One More Step Toward You หรือชื่อภาษาไทยคือขอเพียงหนึ่งก้าวหากจะก้าวไปหาเธอให้ได้ ชื่อตอนเท่มากเลยนะครับผมอยากเอาไปทำเป็นซีรีส์เลยนะครับชื่อนี้เป็นชื่อซีรีส์ดีๆได้เลยนะครับอันนี้ชื่อเท่มาก แล้วก็ใครที่กำลังทำช่อง YouTube เหมือนผมเนี่ยนะครับอยากให้ผมเนี่ยช่วยกดติดตามหรือช่วยอะไร ในเรื่องของช่องทางเนี่ยนะครับ บอกได้เลยนะครับมาช่วยๆกันนะครับเราจะโตไปด้วยกันนะครับแล้วอะไรที่ช่วยได้เราก็ช่วยกันไปในเรื่องของช่องทางต่างๆเนี่ยนะครับโตไปด้วยกันครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ